สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ แล้วก็สวัสดีชาวราศีกุมภ์นะคะ วันนี้เป็นการพยากรณ์ดวงความรักรายปักษ์นะคะ คุมเนื้อหาตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคมถึง 15 ตุลาคม 2563 นะคะ อาจารย์ได้เปิดดวงไว้แล้วนะคะ เราเริ่มต้นการพยากรณ์แถวที่ 1 เป็นแถวของชาวราศีกุมภ์นะคะ ขึ้นไพ่นะคะ 6 ดาบ 1 ถ้วย Justice นะคะ ไพ่บ่งบอกถึงกำลังจะมีใครเก่าๆวนเข้ามาในชีวิตของชาวกุมภ์อีกครั้งนะคะ 1 ถ้วยมายื่นความรัก ความรู้สึกดีๆ มาง้องอนนะคะ อาจจะทำให้ชาวกุมภ์เริ่มจะหวั่นไหวในสิ่งที่ตัวเองเหมือนตั้งป้อมไว้เหมือนกันว่าเขาเคยทำให้เราเจ็บ เราจะไม่ให้อภัยง่ายๆเหมือนชาวกุมภ์ตั้งความคิดหรือตั้งปณิธานตัวเองก็ได้นะคะ ไว้แบบนั้น แต่แล้วอาจารย์มองว่ามันเหมือนจะสิ่งเหล่านั้นอาจจะพังทลายลงแล้ว เพราะชาวกุมภ์จะใจอ่อนนั่นเองนะคะ 7 ถ้วย Judgment นะคะ เขาจะพูดแบบโน้มน้าวจิตใจอะนะคะ พูดจนทำให้ชาวกุมภ์เนี่ยคอยตามนะอาจารย์มอง Judgment น่าจะเป็นการให้อภัยกัน การให้โอกาสการที่จะมาเริ่มต้นกันใหม่นะคะ จากในไพ่ที่บ่งบอกขึ้นมานะคะ เหมือนกับความตั้งใจที่ตั้งป้อมไว้มันไม่สำเร็จละค่ะแบบนี้นะคะ อาจารย์มองในที่สุดชาวกุมภ์ก็ใจอ่อนแน่นอนนะคะ เรามาดูฝั่งนั้นบ้างนะคะ เขาตั้งใจจริงแค่ไหนเรามาดูตัวเขานะคะ ราชินีไม้ 2 ไม้ 9 เหรียญและ The Fool ถ้าไพ่อย่างเงี้ยบ่งบอกถึงเขาก็มีความตั้งใจจริงนะคะ อาจารย์มองนะ โดยเฉพาะ The Fool เนี่ยแหละ คือการทำตัวเองให้เป็นอิสระโดดเดี่ยว ไม่มีใครอยู่ได้ในตอนนี้แหละ เขาบอกว่าเขาโสดนะคะ 9 เหรียญกับ The Fool เขาต้องการที่จะเริ่มต้นความสัมพันธ์กันใหม่กับชาวกุมภ์นะคะ 2 ไม้จะเหมือนกับเข้ามาดูแลนะคะ เทคแคร์ราชินีพระจันทร์ 2 ไม้ทำให้ชาวกุมภ์มีความสุข มีอนาคตร่วมกันได้ The Empress เป็นราชินีจักรพรรดินีในใจเขาหรือเป็นราชาในใจเธอประมาณนั้นนะคะ 5 ดาบ เธอจะแสดงออกหรือเขาจะแสดงออกถึงความตั้งใจจริง 5 ดาบเป็นลักษณะถึงคือการเปิดเผยความเข้มแข็งหรือความจริงใจมากๆนั่นเองนะคะ ที่เขาจะแสดงออกให้ชาวกุมภ์ได้เห็นชาวกุมภ์ถึงคอยตามไงคะอาจารย์มองเนาะมาดูไพ่สรุป ความสัมพันธ์แนวโน้มนะคะขึ้นไพ่ เด็กถือไม้6ไม้ The Magician นะคะเด็กถือไม้ก็คือการเริ่มต้นอยู่แล้วนะคะ The Magician ก็เหมือนกัน6ไม้ก็สัมพันธ์เก่าๆนะคะในที่สุดยังแปลชัยชนะและความสำเร็จในครั้งนี้ในความสัมพันธ์สิ่งเก่าๆตัวเราชาวกุมภ์ก็ให้โอกาสเขาเขาก็ พอใจ ดีใจนะคะ ในสิ่งที่เขาทุ่มเท ที่จะงอนง้อนะคะเจ็ดไม้ต่อให้จะโดนต่อว่าต่อขานอะไรเขาก็เหมือนทนได้ ขอให้ชาวกุมภ์ให้อภัยนั่นเองและในที่สุดก็จบแบบ มีความสุขนะคะสี่ไม้เท้าก็ strength นะคะก็อาจจะยกระดับความสัมพันธ์กันนะคะไปถึงนู่นเลยเป้าหมายมั่นหมายแต่งงานได้นะคะหรือใครที่ ถ้าเป็นความรักกรณีที่เคยถึงขั้นใช้ชีวิตคู่ร่วมกันก็จะมีความสุขมากๆเลยล่ะค่ะเพราะในที่สุด การให้อภัยการเริ่มต้นกันใหม่ก็ยังเป็นโอกาสที่ดีของชาวกุมภ์คนมีคู่หรือคนที่มีคนรักแล้วนะคะโอเคค่ะเราดูไพ่คำแนะนำ ให้กับชาวกุมภ์ คนมีคู่ ขอใบนี้ได้เลยนะคะ ขอไพ่นางฟ้าอีกใบหนึ่งนะคะ ไพ่นางฟ้า ให้คำแนะนำว่ายังไงโอเคค่ะ ไพ่นะคะ เหมือนกับบอกว่าความผูกพันนะคะการแบกโลกที่ไว้อยู่บนหลังนี่แหละคือผูกพันกันมานาน พวกคุณก็ ทดสอบจิตใจหรือ เหมือนกับลองใจว่าเขาจะกลับมาแบบ ดีได้ไหมหรืออะไรอย่างนี้นะคะไพ่ก็จะบอกว่า ก็ควรให้โอกาสกันเนี่ย new love กันที่เขามาขอโทษมาขอความรักมาคุกเข่าเหมือนในไพ่หรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะก็อาจจะประมาณนั้นก็ได้นะคะก็ลองให้โอกาสกันนะก็ทดสอบดูก็ได้ว่าเขาจริงใจเขาผูกพันกับเราจริงๆแบบนั้นไหม นะคะแต่อาจารย์มองว่าน่าจะใช่เพราะอ่านมาแล้วมันลงเอยแบบดีมากเลยนะคะก็น่าจะสมหวังกันคราวนี้ละค่ะสำหรับชาวกุมภ์คนมีคู่คนที่เคยมีปัญหาคนที่มีความรักมีปัญหาก็ จะเข้าใจกันดีเหมือนที่ไพ่ขึ้นได้อย่างแน่นอนนะคะดูคนโสดบ้างนะคะ คนโสดมีใครเข้ามาไหมคะปักนี้นะคะ ขอโทษค่ะ 6 ดาบนะคะไพ่เดทไพ่2เหรียญ ไพ่10เหรียญ ไพ่พระสังฆราช ไพ่เด็กถือไม้ โอเค3ใบสุดท้ายถือว่าดีนะคะไพ่3ใบแรกนี่ก็น่าจะเป็นอดีตที่เจ็บปวดของ ชาวกลุ่มคนโสดนะคะมันจบไปนานแล้วล่ะค่ะไพ่เดทกับ6ดาบ ก็คือจบไปแล้วจบแบบสนิทนะอาจารย์มองจบแบบสนิทก็คงจะไม่ return แล้วล่ะนะคะ ไพ่2เหรียญต่อให้จะกลับมาก็ไม่ได้มีความหมายกับชาวกลุ่มคนโสดแล้วค่ะสิ่งเก่าๆนะคะเพราะฉะนั้นไพ่10เหรียญนะคะคืออนาคตใหม่ๆเหมือนโลกที่หมุนอยู่เนี่ยนะคะมันก็ชีวิตคนเราวัฏจักรก็จะหมุนไปเรื่อยๆนะคะแล้วก็ไพ่พระสังฆราชความมีสติความ เขาเรียกว่าการที่เรารู้อะไรมากขึ้นเข้าใจโลกมากขึ้นก็ได้นะคะทำให้ชาว กลุ่มคนโสดนะคะก็มีความหวังในชีวิตที่จะ สร้างความมั่นคงให้ตัวเองนะคะ2เหรียญ10เหรียญไปโฟกัสในเรื่องของการเงินการงานมากขึ้นหาความรู้ใส่ตัวเองมากขึ้นถ้าใครอยู่ในวัยเรียนก็ศึกษาเล่าเรียนอาจจะต่อระดับปริญญาโทปริญญาเอกก็คือไป เหมือนกับ พัฒนาตัวเองอะนะคะให้มีความสมบูรณ์แบบนั่นเองนะคะ ส่วนไพ่ใบสุดท้ายเนี่ยอาจจะมีคนเข้ามาคุยนะอาจารย์มองนะเพจออฟวาน แปลว่าการพูดคุยหรือ มีมิตรภาพใหม่ๆเข้ามาที่ทำให้ คนโสดอาจจะเหมือนกับก็ยังมีช่องว่างอยู่ก็ยังเหมือนกับยังระมัดระวังยังไม่แน่ใจนะคะ เพราะฉะนั้นก็เหมือนจะมีคนเข้ามาคุยก็ยังให้ ในระดับที่คำว่าเพื่อนแค่นั้นนะคะอาจารย์มองนะก็ยังไม่ได้ว่าจะเปิดใจง่ายๆนั่นเองสำหรับคนโสดนะคะดูไพ่คำแนะนำค่ะ เป็นรูปเทวดานะคะ หรือคล้ายๆไพ่ธรรมรันนะคะไพ่ใบนี้นะคะและอันนี้ก็คล้ายๆไพ่ Judgment นะคะเดี๋ยวอาจารย์แปลให้ฟังขอไพ่ Romance Angel นางฟ้านะคะว่ายังไงด้วยนะคะ This could be the one นะคะ ก็อาจจะแนะนำคนโสดว่านะคะเมื่อถึงเวลานะคะเมื่อถึงเวลาจักรวาลหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ จะเหมือนกับประทานคนที่ใช่เนี่ยมาให้กับคนโสดเองนะคะอาจารย์มองรอได้ค่ะ ไม่ต้องรีบร้อนไปนะคะไพ่ใบนี้นะคะ ในที่สุดแล้วคนโสดก็จะเจอคนที่ใช่ จะส่งมาชีวิต ชาว กลุ่มคนโสดนะคะก็จะมีความสุข เพราะคุณจะเจอคนที่ใช่จริงๆ ใช่คนนี้จริงๆ this could be the one นะคะเห็นไหมคะหน้าไพ่อาจารย์ก็ต้องแปลอย่างนี้นะคะ เพราะไพ่จะออกในแนวนี้เป็นไพ่สรุปและไพ่คำแนะนำว่าอย่าใจร้อนใจเย็นๆ เดี๋ยวโอกาสหรือคนที่ใช่จะเข้ามาเองแบบ สวรรค์ประทานให้ก็ได้นะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ ขอจบการพยากรณ์เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบพระคุณมากนะคะที่ติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ